การใส่ใบพัดนะอาจารย์สังเกตจุดดำจะมีวงกลมสีดำ
อ๋อมี mark มี mark อยู่
ใช่ครับอาจารย์ใส่แล้วกด พอกดปุ๊บแล้วบิดมันจะมีลูกศรอยู่อาจารย์
อ๋อ ตามลูกศร
ใช่ครับอาจารย์ลองอาจารย์ลองใส่ได้เลยครับ
เอ่อ ใส่ฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหม หรือว่ามันจะมี
ใส่ฝั่งไหน
mark ว่าอันไหนหน้าซ้ายหน้าขวา
มี mark ถ้าเป็นสีขาวไม่อาจารย์ข้างไหนก็ได้ขาวขาว
ขาวก็ขาวดำก็ดำอ่าแค่นั้นเองโอเค
ดำกับดำถูกต้องครับอ่ะอาจารย์ลองใส่ใส่เลย
อ่า ก็ใส่ไปปุ๊บแล้วก็บิดซ้าย เป็นสปริงนี่หว่าตัวเนี้ย
ใช่ครับได้สปริง
โอเค อันเนี้ยได้ อ่า อยู่แล้วเรียบร้อย
อ่าได้เลยถอดก็คือกดหนึ่งครั้งแล้วบิดทวนเข็ม
อ่าตามตามตามทิศลูกศรโอเค
ถูกต้องครับ อ่าสำคัญนะอาจารย์นะ เปิดรีโมทก่อนเปิดโดรน
เปิดรีโมทก่อนเปิดโดรนอ่ะ
เพราะรีโมทคือแม่หลามคือลูกแม่ต้องคุมลูก
อ๋อต้อง อ่าตัวเปิดตัวนี้
ถ้าปิดก็คือปิดนี่ก่อนแล้วค่อยปิดนี่
อ๋อ โอเค สละเอ่อตามลำดับอันนี้ก่อน
ใช่ครับ
แต่ถ้าปิดปิดอันนี้ก่อน
ถูกต้องครับอาอาจารย์กดเปิดเลยหนึ่งครั้งสองครั้งถูกต้องครับ อ่ะกดที่โดรนเลยครับอาจารย์
อันนี้เนาะ
ใช่ครับ อันนี้เราจะสอนเรื่องหน้าแอปต่างๆก่อน
ปิดยังปิดแล้ว อ่า โอเค เช็คมอเตอร์ก่อน ตึ๊ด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  connect แล้วเนาะ
ใช่ครับ connect แล้ว
อ่า lower ตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็ตัวหนึ่งเป็น base เนาะ ตัวนี้เป็น base
จานกลางไปได้เลยนะทำฐานไว้ก่อนแต่สังเกตนะครับ มันจะมี
อ๋อ ระดับน้ำ
เป็นน้ำ
อ่าเช็คต้องตั้งให้ได้ระดับ
ถูกต้อง ตั้งให้ได้ระดับน้ำด้วย
อ่า จะล็อกได้
ใช่ครับเอาตรงไปเลยปึ๊บเป็นขวานั่นนะครับ
อืม
ใส่คันเข้าไปเลยปึ๊บแล้วด้านบนก็จะมีระดับน้ำเหมือนกันอาจารย์
อ่าโอเค ก็เช็คเหมือนกันอีก
ใช่ครับ ตั้งระดับน้ำให้ตรง
ตั้งระดับให้ตรงก่อน
นะครับ ให้ตรง
อ่า
ทั้งล่างและบนต้องตรงกลาง
อ่า โอเค อย่างนี้ได้
นะครับอาจารย์
อย่างนี้โอเค
ได้ตรงล่างได้ ทีนี้วิธีการเสียบข้อกระเสา RTK นะครับอ่าสังเกตมันมีเขี้ยวนะอาจารย์
อ๋อโอเค
ดึงมันลงนะครับ ด้านในจะมีเขี้ยวอยู่เหมือนกัน
อ่าต้องเอียงเข้าด้านนี้
ใช่ครับครับเข้าเข้าไปเลยปึ๊กเรามันจะกึ๊บแล้วก็กด
ครอบแล้วกดดันขึ้น
ดันขึ้น
อ่าโอเค
จบ RTK พร้อมใช้งานใน step นี้
แค่นี้เองไม่ต้องทำอะไรแล้ว
นะครับใช่แล้วด้านหน้าเครื่อง สังเกตอาจารย์มันจะมีโหมดต่างๆอยู่ แต่โหมดที่เราใช้หลักๆ เลยอ่ะคือโหมดหนึ่งกับห้านะครับ
อ๋อ DRTK
ใช่ DRTK2
Mobile Station อ่า โอเค
เราใช้โหมดหนึ่งกับโหมดห้าโหมดหนึ่งจะใช้กับโดรน
อ่า
Multispectral
อ๋อโอเค
นะครับ ส่วนโหมดห้าจะใช้กับตัว T10
อืม
นะครับ วิธีการเปิดนะครับอาจารย์ กดตัวนี้หนึ่งครั้ง ค้างไว้
อ๋อ นี่ค้างไว้เลย
ปึ๊บพอพัดลมดังปั๊บเราปล่อยนิ้วได้เลยนะครับ
อันนี้ power on เปิดแล้ว
อ่า เปิดแล้วพร้อมใช้งานนะครับ
อืม
โหมดเราเลือกเปลี่ยนตรงไหน เราเปลี่ยนตรง M ครับอาจารย์
อ๋อ A M
ใช่ครับ รอให้ standby พร้อมก่อนปึ๊บ
standby แล้วเนาะอันนี้ อันนี้สัญลักษณ์อะไรเนี่ย
อ่า standby
สัญญาณ
สัญญาณเหมือนว่าเราเอาไว้เชื่อมต่อระหว่างลำกับตัวรีโมทคือเหมือนว่ากดลิงก์
อ๋อ โอเค กดลิงก์อ่ะ โอเค
ใช่ครับการลิงก์ใหม่
อ่ะ อันนี้โหมด
โหมดสังเกตดูยังไงว่าโหมดไหล
เออ
ไฟกระพริบอัน M ครับดึบหนึ่งครั้งคือโหมดหนึ่ง
อ๋อ โอเค
แต่ถ้าเกิดอาจารย์จะเปลี่ยนโหมด กดค้างที่ M ครับค้างไว้
ค้างไว้ก่อน
ค้างไว้ปั๊บไฟสนะเป็นสีเหลือง
อ๋อ
สีเหลืองปั๊บมันจะกระพริบแล้วอันนี้หนึ่งถ้ากดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ
อ๋อตึ๊ด
ตึ๊กตึ๊กโหมดสอง
สองอ่า
ถ้ากระพริบอีกครั้งหนึ่ง
กด ปึ๊บ
โหมดสามเดี๋ยวผมจะไปโหมดห้าเลย
ตึ๊ดตึ๊ดอ๋อ โอเค
สี่
สี่อ่า โอเคเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งโหมดห้า
ห้าพอหมดห้าปุ๊บเนี่ย ถ้าอาจารย์จะเอาหมดห้าอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรแล้วปล่อยสักพักครับเดี๋ยวเขาจะ
สี่ห้า อ่า โอเค
reset เขาเอง
ก็เป็นโหมดห้าเลยคราวนี้
โหมดห้าเองปุ๊บนี่ปุ๊บ
IMU ไม่ต้อง calibrate เนาะ ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันไม่เตือน
ไม่ต้องครับ ถ้ามันไม่ขึ้นแจ้งเตือน เราก็ปิดได้เลย
แค่นั้นเอง
ปึ๊บอ่า อาจารย์กดโหมดหนึ่งครั้งครับ
Mission Add Mission ใหม่อ่าถ้าง่ายสุด
เนี่ยอาจารย์สังเกตเห็นไหมมันจะมีฟังก์ชันต่างๆให้เลือก
โอ้มีเพียบเลยว่ะ 3D Map POI Waypoint Route นู่นนี่นั่น
ให้อาจารย์เลือก
Virtual Fence ก็ได้
ใช่ครับ
อืม
อยู่ที่เราเลือกใช้งาน
ที่เราเรียกใช้งาน
ต้องการตั้งค่าภายในเหมือนกัน หมด
3D Map Area อ๋อ โอเค เอาแบบง่ายๆก็ Photo Map ธรรมดาถ่ายรูป
อ่า photo map ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เราก็ไม่ยาก อ่า โอเค
อาจารย์กดได้เลย จิ้มปึ๊บ
ตึก อ่า โอเค
อ่าอาจารย์ก็ลากเลยครับปึ๊บอ่าปึ๊บยอเยอะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยอาจารย์ลองหมุนลำดู
อ๋อ อันนี้ซ้ายอ่าขวาอ่า
ซ้ายขวา อาจารย์ลองยกไปที่โล่งๆก่อนเลย ปลอดภัยไว้ก่อน หน้า เดินหน้าหยุดถอยหลัง
อ๋อ อันนี้มันกลับด้านกันนี่หว่า อ่าต้องหมุนด้านนี้
ใช่ครับด้านสังเกตง่ายๆครับอาจารย์
ไฟกระพริบต้องดูตูดมันใช่ไหมอ่าโอเค
ไฟกระพริบสีแดงคือด้านหน้า สีเขียวคือด้านหลัง
คือตอนที่ถ่ายเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นโหมดเป็น multi อะไรได้เลยไหมคะ
เป็นโมมาติใช่ไหมครับก็เรามา
หมายถึงจะดูภาพใช่ไหม
อ่าใช่
กดเล่นไม่ยอม เพราะว่าเราจะไปมันจะไป process ไป
ต้องถ่ายให้เสร็จก่อน
process ในโปรแกรม
อ๋อ
ถึงจะเห็นภาพว่าโหมดจุดเป็นอย่างนี้
อืมอืมอืม อันนี้ถ่ายไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเอารูปไป process อีกทีใช่ป่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ไม่ไม่ดูแล้วมันก็ไม่ยากหรอกจริงๆแล้ว
ไม่ได้ยากครับอาจารย์มันแค่อยู่ที่การเซตค่ามากกว่าเพราะตอนมันบินแล้วมันทำงานเองทุกอย่าง
ต้องไปเซตค่า อืมอืมถ้าเซตตอนแรกได้ก็ที่เหลือมันก็บินเองนะ
ใช่ครับ
หมดปุ๊บ
Mission finish เสร็จแล้ว
ติ๊กโอเคเลยใช่ไหม
ติ๊กได้เลยครับอาจารย์
ปุ๊บ
ปึ๊บตอนเนี้ยกำลังกลับมา
บินกลับมาเอง โอเค landing เองเลย
Battery is low. Please be cautious in
อืม
เนี่ยมันจะเตือนแล้ว
flight.
มันจะเตือนเลเวลสามสี
อืม
แดงเหลืองเขียวเขียวคือปกติอาจารย์แต่ถ้าสีเหลืองปั๊บไอ้ยขนขนกลับนะ
อืม อืมอืม
แต่มันมีระยะเวลาบอกอยู่
อืม อืมเออไปจริงแฮะเออมาที่เดิมเลยเว้ย
Battery is low. Please be cautious in flight.
ปิดเครื่องอันนู้นก่อนใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
แล้วไฟล์ที่จะเอาออกมาคือมันอยู่ใน SD card
เป็น SD card
ตัวนี้
นี่ครับ
ค่อยดึงมาไปเสียบเข้าคอมอีกที
อืมแล้วก็เสียคอมใช้ได้เลยไฟล์นี้
ใช่ป่ะ แล้วก็เอาไฟล์ไปแปลง
ใช่ครับ
อะไรก็ว่ากันไป
เนี่ยมันก็จะบอกเราว่าที่เท่าไหร่แล้วก็ระยะทางจึ๊บเนี่ยมันจะบอกว่ากี่เมตร
อืมอืม
ที่เราตีไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันที่หนึ่งส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็นของโดรนเกษตร เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ AI มันคำนวณหมดเลยทีละต้น แล้วมันจะเป็นการ
เออ
mark จุดให้เลย
อันนี้มันมาให้เองเลยเหรอ
mark AI mark ให้ครับ
แต่เราก็แก้ไขได้
เราแก้ไขได้เราสามารถลบจุดลบจุดไฟล์ภาพทั้งหมดจะเป็นแบบนี้
อันไหนจะลบอันไหนจะเพิ่ม อืม
นี่คือภาพที่หนึ่งสองเนี่ย
อืม
ก็อยู่ที่ว่าใครอ่านเฉดสีอะไรยังไงไว้
อ่าอ่าไปปรับค่าสเปกตรัมว่ายังไงอ่าเป็นช่วงครับผมก็อ่าผู้ช่วยศาสตราจารย์คฑาวาทกิจนะครับก็อ่าอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับก็สอนอยู่อ่าสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรนะครับสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ครับผมก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เห็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่เอามาประยุกต์ใช้ในงานทางด้านวิศวกรรมเนาะโดยเฉพาะเรื่องของโดรนเนี่ยตอนแรกผมก็อาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนนะครับก็อาจจะมีเล่นพวกโดรนถ่ายภาพโดรนอะไรทั่วไป
ไปปรับตามถูกต้องครับผม ครับผม
แต่ว่าพอเนี้ยได้เห็นเรื่องของไอ้เทคโนโลยีที่มันเอามาใช้ในงานพวกงานสำรวจงานทำแผนที่หรือแม้แต่เอาไปใช้กับงานทางด้านการเกษตรแล้วเนี่ยก็มองเห็นว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเรื่องของโดรนเนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์ที่ได้รับ
ครับ ความนิยม
เป็นความนิยมใช่เป็นที่ยอมรับมากขึ้นแน่นอนเลยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีมันค่อนข้างจะทำมาให้ใช้งานค่อนข้างง่ายนะผมว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก
ครับผม อืม ครับผม
นะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ฟังก์ชันอะไรต่างๆครับ
อืม แล้วที่อาจารย์ซื้อเจ้าตัว Multispectral นะครับ เอามาใช้ทางด้านไหนครับอาจารย์
ก็หลักๆเลยก็คือต้องการจะเอามาถ่ายภาพเพื่อวิเคราะห์เรื่องของคุณภาพ หรือว่าเรื่องของโรคโรคแมลงอะไรที่มันระบาดอยู่ในแปลงอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันสามารถเอาข้อมูลตัวเนี้ยมาช่วยในการวิเคราะห์ได้ครับว่าการที่เราปลูกพืชหรือว่าผลิตพืชอะไรสักอย่างเนี่ยมันมันได้ผลเป็นยังไงนะครับซึ่งมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลผลิตเรื่องของการดูแลอะไรต่างๆนะครับเอามาใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการจัดการแปลงแล้วกันครับ
อืม ได้ อ๋อ ทางผมบริษัทบัคเวก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่มีโอกาสได้มาส่งเครื่อง Multispectral ให้กับอาจารย์นะครับผม
ครับยินดีครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงก็จะอาจจะเชิญทางปักเวมามาเป็นวิทยากรเนาะให้ความรู้น้องๆนักศึกษานะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอะไรก็ยินดีครับผม
ครับผม ได้ครับ ได้ได้ครับอาจารย์
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ